สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กำลังเรียกนก สาลิกาบนสายไฟลงมากินเหยื่อ ดูซิว่าน้องเขาจะลงมาไหม มาแก๊กๆมา ลงมาลูกลงมา ลงมาเร็ว <laughs> จ้องอยู่แต่ไม่ยอมลง <laughs> ร้องทักอยู่ ในที่สุดก็ยอมลงมาค่ะ แต่ไม่ให้เข้าใกล้นะคะ อยู่ไกลๆได้ นกสาลิกานกเอี้ยงค่ะ เน่ไปขโมยกินอาหารแมวเฉยเลย ส่วนเจ้าเทาๆ กับเสือน้อยก็จ้องตาเขม็งเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วหนีไปแล้ว <laughs> กลัวแมว